อ๋อเช้าแล้วเช้าแล้วตื่นดีกว่านะเบรกขี้เกียจสักหน่อย สวัสดีจ้าทุกคน ฉันมีชื่อว่าเบลล่านะ ฉันน่ะเป็นเด็กมัธยมต้นน่ะ ทุกเช้าอ่ะฉันชอบตื่นแต่เช้ามากๆเลย ฉันน่ะรักการไปโรงเรียน เพราะอะไรรู้หรือเปล่า เพราะว่าฉันน่ะแอบชอบรุ่นพี่คนนึงอยู่นะเฮ้ยพูดแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันรีบไปโรงเรียนดีกว่า ทุกเช้าของฉันน่ะนะ ฉันจะมาตรวจสอบตัวเองหน้ากระจกก่อนว่าแต่งตัวเรียบร้อยหรือยัง เสื้อผ้าหน้าผมสะอาดสะอ้าน เรียบร้อยแล้วล่ะนะ ฉันน่ะอยากให้รุ่นพี่ประทับใจน่ะ ได้เวลาขึ้นรถเมล์แล้วนะ ฉันน่ะมานั่งรอรถเมล์เวลาเดิมประจำเลย เพราะอะไรนั่นหรอ นี่ไงคันนี้เนี่ยมาแล้วล่ะนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยขอขึ้นรถก่อน และนี่ก็คือเหตุผลที่ฉันเนี่ยตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนทุกวันอย่างมีความสุขยังไงล่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยจะได้เจอคนที่ฉันแอบชอบแบบนี้น่ะ คนที่ฉันแอบชอบนั่นเหรอ ก็คนตรงหน้านี้ยังไงล่ะ ที่เขาเนี่ยกำลังนั่งอยู่
อ๋อถึงป้ายโรงเรียนแล้วว่ะเดี๋ยวลงจากรถดีกว่านะ
เวลาที่พี่เขาเดินผ่านเนี่ย ฉันต้องทำหน้านิ่งๆตลอดเลย เพราะว่าเก็บอาการน่ะ ในใจเนี่ยฉันเขินมากๆเลยนะลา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 เข้าโรงเรียนดีกว่าอารมณ์ดีจัง อ้าวนี่เบลล่าทำไมเดินมาอารมณ์ดีแบบนั้นล่ะ แหมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวนะอ๋อไม่มีอะไรหรอกก็ฉันน่ะอารมณ์ดีเพราะว่าได้มาโรงเรียนแต่เช้ายังไงล่ะ แหมแหมแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเธอไม่ได้มาเช้าแบบนี้ไม่ใช่หรอฉันน่ะดูออกหรอกนะ ช่วงนี้เนี่ยเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ ไม่มีอะไรหรอกนะเนสตี้เธออย่ามาแซวฉันสิอ๋อว่าแต่นะแล้วพวกเธออะกินข้าวเช้ามาแล้วหรือยังล่ะอ๋อฉันกินมาแล้วล่ะแต่ว่าเนสตี้ยังไม่ได้กินเลยอ่ะนะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปโรงอาหารดีกว่าเนาะโอเคได้เลยจ้ะยูริฉันว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปหาอะไรกินเล่นสักหน่อยนะอ๋อรีบไปเถอะนะฉันหิวแล้วเนี่ยงำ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 อร่อยจังเลยอ่ะนี่คือเหตุผลที่ฉันเนี่ยชอบมากินข้าวเช้าที่โรงเรียนยังไงล่ะ เพราะว่ามันอร่อยสุดๆไปเลยสองคนนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของฉันเองน่ะ คนผมแดงเนี่ยมีชื่อว่าเนสตี้ ส่วนคนผมทองอ่ะชื่อว่ายูริ เอะเบลล่าไปนานแล้วนะ เมื่อไหร่จะกลับมาสักทีนึงเนี่ยเอ้ยช่างเบลล่าเถอะน่ากินก่อนกินก่อนดีกว่าอร่อยอร่อย มาแล้วมาแล้วรอนานหรือเปล่าทุกคน เอ้ยไม่นานหรอกนะเพราะว่าฉันไม่ได้รอเธอยังไงเล่า
เอาล่ะนักเรียนจ้าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะให้การบ้านไปนิดหน่อยนะพรุ่งนี้วันเสาร์ก็อย่าลืมรีบไปทำล่ะแล้ววันจันทร์เอามาส่งครูด้วยนะจ้าวันนี้เนี่ยก็เรียนเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับช่วงเช้านะ
คาบนี้เนี่ยเรียนง่ายมากเลยอย่านะเป็นเพราะว่าฉันเนี่ยอ่านหนังสือมาก่อนยังไงล่ะ เฮ้ยแต่ว่านะ แล้วเพื่อนหลังห้องทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ
ฮึบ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 พอดอกบอลดอกบอลดอกบอล
นี่พวกเธอดูนั่นสินั่นรุ่นพี่ไทเกอร์นี่นาที่ผมสีน้ำตาลน่ะโว้หล่อชะมัดเลยนะ ฉันได้ข่าวมานะว่าเด็กผู้หญิงหลายคนเนี่ยชอบพี่เขาเต็มเลยย่า อ๋อฉันพอได้ยินข่าวอยู่นะรุ่นพี่เขาเนี่ยก็หล่อจริงๆนั่นแหละ
เฮ้ยไทเกอร์น้องคนนั้นอยู่นั่นแล้วอ่ะไหนเดินไปดิไหนๆคนนั้นหนอโอเคได้เลยฉันว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันเดินไปหาวันนี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนว่ารุ่นพี่เนี่ยจะเดินมาทางเรานะเดินมาทางเราอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะมาบอกชอบฉันนะเฮ้ยเดี๋ยวฉันเนี่ยทำตัวเป็นอ่านหนังสือก่อนดีกว่าทำเนียนไปก่อนนี่พวกแกพี่เขาเดินมาแล้วว่าดูสิเราจะต้องเก็บอาการนะไม่ให้พี่เขารู้ว่าเราชอบพี่เขา
อ๋อโทษทีนะจ๊ะน้องๆพอดีว่าพี่มีเรื่องอยากจะถามสักหน่อยอ่ะไม่ทราบว่าเธอชื่ออะไรหรอ
อุ๊ยอะไรอ่ะนี่รุ่นพี่ถามชื่อเราอย่างนั้นเหรอทำเป็นอ่านหนังสือต่อดีกว่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทำเหมือนว่าเราไม่ได้ยินนี่พี่เขาถามชื่อเธอแล้วอ่ะก็ตอบไปสิยังไม่ตอบดีกว่านะแกล้งทำเป็นอ่านหนังสือต่อดีกว่าจะได้ดูเป็นคนตั้งใจเรียนน่ะอ๋อหนูชื่อยูริค่ะรุ่นพี่เอ๊ะอะไรอ่ะทำไมเพื่อนเราถึงตอบคำถามกันนะต้องเป็นเรานี่ที่ต้องตอบไม่ใช่หรอ
อ๋อหวัดดีจ้ะน้องยูริขอบใจนะที่ตอบคำถามพี่นะ
เฮ้ยอะไรอ่ะนี่พี่เขาถามชื่อยูริอย่างนั้นหรอไม่ได้มาถามชื่อฉันหรอกหรออุ๊ยอะไรอ่ะคะรุ่นพี่ถามชื่อเพื่อนหนูด้วยอ่ะว้าวอย่าบอกนะคะว่ารุ่นพี่อ่ะชอบเพื่อนหนูอย่างนั้นเหรอคะอุ้ยเขินแทนเลยนะเนี่ยเฮ้ยจริงๆเหรอเนี่ยรุ่นพี่ที่เราแอบชอบมาตั้งนานน่ะมาชอบเพื่อนเราอย่างนั้นเหรออุ้ยแล้วแบบนี้ฉันจะทำยังไงดีล่ะเฮ้ยมีความสุขจังเลยอ่ะมีคนมาแอบชอบเพื่อนของเราด้วยอะลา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 นี่เนสตี้หยุดแซวได้แล้วนะรุ่นพี่ก็แค่ถามชื่อฉันเองนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขินจุงเบยทำไมฉันรู้สึกเจ็บจี๊ดไปที่หัวใจจังเลยนะรู้สึกว่าฉันอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วอ่ะรู้สึกอยากจะร้องไห้ออกมายังไงก็ไม่รู้รู้สึกเจ็บปวดไปทั้งใจเลยอ่ะอ๋อทุกคนงั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเอ้ยอะไรของเบลล่าเนี่ยสงสัยจะปวดอึกระทันหันละมั้ง
เฮ้ยไทเกอร์ตอนนี้ได้เวลาเข้าเรียนแล้วอ่ะไปกันเถอะอ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพวกพี่เดี๋ยวไปก่อนแล้วกันนะน้องๆไปแล้วแหละ
ดีพี่ไทเกอร์แอบชอบเธอชวนเลยอย่ายูรีเชื่อฉันเด้โอ้ยอะไรกันน่ะรุ่นพี่แอบชอบเพื่อนของเราโอ้ยแล้วฉันล่ะแบบนี้เนี่ยฉันก็อกหักนะสิโอ้ยเสียใจจังเลยอ่ะเฮ้ยคนอะไรเนี่ยเข้าห้องน้ำไม่ปิดประตูด้วยดิเบลล่าเธอลืมปิดประตูนะเฮ้ยอะไรอ่ะฉันลืมปิดประตูจริงๆด้วยนะอ๋อขอบใจนะเนสตี้ที่มาบอกฉันน่ะไปเหอะไปเหอะไปเข้าเรียนกันเอาล่ะนักเรียนจ้าวันนี้เนี่ยก็เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพรุ่งนี้วันเสาร์ครูจะให้การบ้านไปนิดหน่อยนะจ๊ะอย่าลืมทำด้วยล่ะโอเคค่ะคุณครู วิชานี้เนี่ยฉันก็อ่านมาแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นฉันต้องทำการบ้านได้อย่างแน่นอนนะเออว่าแต่นะแล้วเบลล่าทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะโอ้ยฉันเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอ่ะเพราะว่าเหตุการณ์ที่ฉันเจอตอนพักกลางวันน่ะโอ้ยฉันน่ะสับสนคิดฟุ้งซ่านไปหมดแล้วอ่ะนี่เบลล่ากลับบ้านกันเถอะเลิกเรียนแล้วนะเอออะไรของเบลล่าเนี่ยเรียกแล้วไม่ยอมหันนะมัวแต่นั่งเหม่ออยู่ได้อ่ะเบลล่าเบลล่าตื่นได้แล้ว เอออะไรอ่ะเอ้ยนี่ฉันน่ะมัวแต่เหม่อลอยอย่างนั้นหนออ๋อโทษทีนะทุกคนเดี๋ยวฉันจะเก็บของเดี๋ยวนี้แหละ อะไรของเบลล่าเนี่ยนั่งเหม่อลอยขนาดเข้าห้องน้ำยังไม่ได้ปิดประตูอีกนะช่วงนี้เป็นอะไรของเขานะ
อ๋อเมื่อไหร่น้องเขาจะมานะยืนรอนานแล้วอ่ะ
ว้ายตายแล้วนะพวกเธอเห็นอะไรหรือเปล่านะเหมือนว่าจะมีคนมาดักรอยูริอยู่นะอุ้ยอย่าบอกนะว่าพี่เขาเนี่ยจะชวนเธอกลับบ้านอย่างนั้นเหรอยูริ
รุ่นพี่จะชวนยูริกลับบ้านจริงๆเหรอแล้วฉันล่ะ
นี่พี่ไทเกอร์คะมายืนรออะไรตรงนี้อย่างนั้นเหรออุ้ยอย่าบอกนะว่าจะมาชวนยูริกลับบ้านนะอะฮิฮิฮิ
อ๋อพอดีว่าพี่อยากจะชวนน้องๆอ่ะไปกินไอติมพรุ่งนี้หน่อยนะจ๊ะช่วง 11 โมงอ่ะว่างกันไหมอ่ะ
ฮะอะไรนะกินไอติมอย่างนั้นเหรอว้าวว้าวว้าวหนูว่างค่ะหนูว่างค่ะอุ๊ยแต่ว่านะชวนยูริคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยแล้วฉันเกี่ยวอะไรล่ะ
อ๋อชวนทั้ง3คนเลยนะจ๊ะว่ายังไงอ่ะว่างหรือเปล่าจ๊ะ
นี่ยูริฉันได้ข่าวนะว่าเธอว่างนะพรุ่งนี้เธอไปสิเดี๋ยวฉันไปด้วย
ชวนไปกินไอติม3คนอย่างนั้นหรอหรือว่าพี่เขาเขินกันนะถ้าเกิดว่าไปกับยูริ2ต่อ2น่ะพี่เขาก็เลยชวนพวกเราด้วยอ่ะอ๋อนอกจากพวกหนู3คนแล้วเนี่ยมีใครไปอีกเหรอคะรุ่นพี่อ๋อก็ไม่มีใครอื่นหรอกนะนอกจากเพื่อนพี่คนนี้น่ะ
นี่ยูริไม่ต้องถามรุ่นพี่เขาหรอกนะพวกเราเนี่ยไปได้อยู่แล้วค่ะรุ่นพี่ใช่ไหมใช่ไหมเบลล่าเธอต้องไปด้วยนะ
อ๋องั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเจอกันที่ร้านไอติมเลยแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะรุ่นพี่ไว้เจอกันนะคะ
โอ้ยรู้สึกเศร้าใจจังเลยอ่ะฉันว่าพรุ่งนี้เนี่ยฉันไม่ไปดีกว่าไม่อยากไปเห็นภาพบาดตาบาดใจคนเขาสวีทกันน่ะรุ่นพี่เนี่ยชวนไปทุกคนก็จริงอะนะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะฉันว่ารุ่นพี่อะคงอยากจะชวนแต่ยูริไปคนเดียวมากกว่าเฮ้ยฉันว่านะฉันเนี่ยจะไม่ไปอยู่บ้านเนี่ยแหละสบายใจที่สุดแล้ว
อ้าวรุ่นพี่คะมาถึงแล้วเหรออุ๊ยแย่จังเลยยังไม่มีใครมาเลยนะเดี๋ยวหนูเนี่ยไปตามเพื่อนให้นะคะเอ้ยแต่ว่านะดูเหมือนว่ารุ่นพี่เนี่ยจะเอาดอกกุหลาบมาด้วยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยแบบนี้เนี่ยต้องมีเรื่องโรแมนติกเกิดขึ้นแน่นอนเลยนี่ฮัลโหลยูริเธอมาหรือยังนะรุ่นพี่เนี่ยเขามารอเธอแล้วนะ
อ๋อฉันกำลังไปนะจ๊ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้ว
โอเคไว้เจอกันแล้วกันนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะโทรตามเบลล่าแป๊บ
อ๋อดูเหมือนว่าเพื่อนเราเนี่ยจะโทรมาตามแล้วนะฉันจะพูดยังไงดีเนี่ยฉันไม่อยากไปเลยอ่ะ
นี่ฮัลโหลเบลล่าเธอถึงไหนแล้ววะฉันอยู่ร้านแล้วนะ
อ๋อคือว่าวันนี้ฉันปวดท้องนะขอโทษนะคงไปด้วยไม่ได้แล้วว่ะกินขนมให้อร่อยอร่อยแล้วกันนะ
เอาปวดท้องซะอย่างนั้นหรอเฮ้ยน่าเสียดายจังเลยนะฉันเนี่ยแอบเห็นรุ่นพี่พกดอกไม้มาด้วยอ่ะสงสัยนะเจ้าดอกกุหลาบมาให้เพื่อนยูริของเราแน่เลยอ่ะโรแมนติกน่าดูเลยเนาะเธอเนี่ยน่าจะมาด้วยกันนะจะได้มาเห็นฉากโรแมนติกนะ
อ๋องั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปนอนพักก่อนนะฉันไม่ค่อยจะไหวนะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยกินไอติมเผื่อเธอแล้วกันนะเบลล่า
เฮ้ยรู้สึกเศร้าจังเลยอ่ะรุ่นพี่ที่ฉันแอบชอบเนี่ยดันไปชอบเพื่อนสนิทของฉันซะอย่างนั้นน่ะโอ้ยแต่ว่านะฉันก็คงได้แต่ทำใจอ่ะเพื่อนเราเนี่ยก็หน้าตาดีนี่นารุ่นพี่ก็หน้าตาดีอ่ะเขาก็เหมาะสมกันดีอ่ะนะฉันเองเนี่ยคงได้แต่พยายามทำใจอ่ะแต่ว่านะทำไมในหัวใจของฉันเนี่ยมันถึงรู้สึกเจ็บจี๊ดแบบนี้อ่ะรู้สึกเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินเลย
โอ้ยวันนี้เนี่ยได้กินไอติมฟรีด้วยรุ่นพี่เลี้ยงเราอ่ะมีความสุขจังเลยค่ะอยากมากินอีกบ่อยๆเลย
อ๋อก่อนกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวฉันขอโทรหาเบลล่าแป๊บหนึ่งนะไม่รู้อาการเพื่อนเป็นยังไงบ้างน่ะ เอ๊ะดูเหมือนว่ายูริจะโทรมานะมีอะไรหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวฉันรับสายก่อนฮัลโหลจ้าเบลล่าเธอเป็นยังไงบ้างอ่ะเห็นเนสซี่บอกว่าเธอปวดท้องนี่หายดีหรือยังเอ่ยเออท้องฉันอย่างนั้นเหรอยูริเออหายดีแล้วนะจ๊ะขอบใจที่เป็นห่วงนะอ๋องั้นถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยหายดีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยตอนกลางวันไปกินพิซซ่ากันไหมอ่ะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองนะเออคือว่าช่วงนี้ฉันยังไม่ค่อยอยากกินอะไรเลยนะจ๊ะยูริขอโทษด้วยนะนั่นนะเบลล่าฉันอยากไปกับเธอน่ะเนี่ยมีเนสซี่ด้วยนะไปกันเยอะๆเนี่ยสนุกออกนะเออเอายังไงดีอ่ะอ๋อก็ได้นะฉันไปก็ได้อ่ะ
เออดีใจจังเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะบ๊ายบาย
จ้าจ้ายูริบ๊ายบายนะโอ้ยสงสัยอ่ะเพื่อนเราคงจะดีใจสินะที่รุ่นพี่เอาดอกไม้ให้อ่ะก็เลยอารมณ์ดีอยากเลี้ยงพิซซ่าแล้วน่ะโอ้ยฉันเนี่ยนะทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะแต่จะว่าไปนะเพื่อนเราอ่ะก็โทรมาหาเราเพราะเป็นห่วงเรานี่นา กลัวว่าเราอ่ะจะปวดท้องไม่สบายหรือเปล่าอ๋อขนาดเพื่อนเราเนี่ยยังเป็นห่วงเราเลยอ่ะแล้วเราเนี่ยจะไปรู้สึกแย่กับเพื่อนทำไมล่ะฉันเนี่ยไม่ควรคิดแบบนั้นเลยนะ เช้าวันนี้เนี่ยฉันต้องไปกินพิซซ่านะตามที่นัดเอาไว้เดี๋ยวใส่สร้อยคอก่อนแล้วกันแล้วก็นะฉันน่ะควรจะยิ้มด้วยแหละถ้าเกิดว่าหน้าบึ้งแบบนี้เนี่ยคงไม่ดีหรอกนะ
นี่ทุกคนฉันมาแล้วนะรอนานหรือเปล่าวะไม่นานหรอกจากเบลล่าพวกเราเนี่ยก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันนะปาปาเข้าไปข้างในดีกว่านะจ๊ะ
เฮ้ยนี่ไทเกอร์น้องเขามาแล้วนะอ๋อเห็นแล้วล่ะเดี๋ยวฉันขอหยิบของแป๊บ
เอ๊ะอะไรกันน่ะรุ่นพี่สองคนนั้นมาได้ยังไงกันน่ะหุยดูเหมือนว่าอีกคนนึงเนี่ยจะโกนหนวดแล้วด้วยสิหน้าเปลี่ยนไปเลยอะทำไมพวกเธอไม่บอกฉันน่ะว่าพวกรุ่นพี่จะมาด้วยน่ะโอ้อะไรกันน่ะนี่รุ่นพี่เนี่ยโรแมนติกจังเลยนะเอาดอกกุหลาบมาให้เพื่อนของเราเนี่ยทุกวันเลยอย่างนั้นหรอนี่พี่ไทเกอร์คะพี่เนี่ยโรแมนติกจังเลยนะเอากุหลาบมาให้เพื่อนหนูทุกวันเลยน่ะ
เธอเข้าใจผิดแล้วล่ะนะ
อ๋อเข้าใจผิดยังไงอะคะรุ่นพี่ก็เห็นอยู่ว่ารุ่นพี่ซื้อดอกไม้มาให้อะ
ดอกไม้ที่เนี่ยพี่ตั้งใจจะเอามาให้เธอต่างหากล่ะเบลล่า
ฮะอะไรนะนี่ฉันหูฝาดหรือเปล่าน่ะรุ่นพี่บอกว่าตั้งใจจะเอาดอกไม้มาให้ฉันอย่างนั้นหรอ
เออหนูไม่เข้าใจเลยอ่ะพี่จะเอาดอกไม้มาให้หนูทำไมอ่ะในเมื่อพี่ชอบเพื่อนของหนูไม่ใช่หรอ วันก่อนน่ะที่พี่เข้าไปถามชื่อเพื่อนของเธอนะก็เพราะเพื่อนพี่ฝากถามน่ะอีกอย่างนึงเนี่ยดอกไม้เมื่อวานน่ะนะไม่ใช่ของพี่หรอกเพื่อนพี่ฝากพี่ซื้อมาน่ะเพื่อนพี่ตั้งใจจะเอาไปให้เพื่อนเธอน่ะ
เออหนูยังงงๆอยู่เลยอ่ะพี่ชอบเพื่อนหนูไม่ใช่หรอคะแล้วพี่รู้จักชื่อหนูได้ยังไงกันน่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยพี่ไม่ได้แอบชอบเพื่อนเธอหรอกนะเพราะคนที่พี่แอบชอบจริงๆเนี่ยก็คือเธอยังไงล่ะเบลล่าอีกอย่างนึงอะนะที่พี่รู้จักชื่อเธออะเพราะว่าพี่แอบชอบเธอมานานแล้วแหละ
ฮะนี่ฉันหูตาฝาดไปแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวพี่เขาอยู่ตรงหน้าฉันแถมยังมาบอกชอบฉันอีกค่ะอ้าวแล้วนี่ยูริเธอไม่ได้ชอบพี่ไทเกอร์หรอกเหรออ๋อเปล่าน่ะฉันไม่ได้ชอบพี่ไทเกอร์หรอกเพราะคนที่ฉันแอบชอบน่ะคือพี่อีกคนต่างหากล่ะคนนู้นน่ะ
แม้ตัวเธอก็
ฮะเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างนั้นเหรอที่ผ่านมาเนี่ยฉันเข้าใจผิดมาตลอดเลย
ในเมื่อเธอหายเข้าใจผิดแล้วอ่ะนะทีนี้เนี่ยรับดอกไม้ของพี่ได้หรือยังจ้าคนสวย
เออหนูทำตัวไม่ถูกเลยค่ะขอบคุณนะคะพี่ไทเกอร์ดูเหมือนว่าเรื่องนี้นะจะจบได้สวยเลยแหละแต่ละคนเนี่ยก็พบรักแล้วก็สมหวังกันทั้งนั้นเลยอุ๊ยแต่ว่านะแล้วฉันล่ะฉันเป็นคนเดียวที่ไม่มีคู่นี่นะเฮ้ยแล้วฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย